เฟียด้วยแล้วรู้สึกว่าหุ่นเป็นห้างที่น่าเดินมาก
ครับ
มีหลายสิ่งหลายอย่างซึ่งผมยังไม่รู้เลยว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวต้องไว้ว่างๆจะมาเดินสำรวจ
อ่า
ไกลแค่ไหนก็สู้เนาะพรมแดงวันนี้
ผมแดงวันนี้สู้
ใช่ วันนี้เหมือนมีคนใน Twitter ใน X เขาแซวว่าเหมือนพวกเรามาเดินทางไกล
ครับ
เออ
อ่า
หลายคนแซวว่าเป็นพรมแดงหรือเดินทางไกล
พรมแดงมาราธอน
ใช่ครับ
เออ
แสดงว่าไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อย
หน้าออฟโรดไม่เหนื่อยเลยเหนื่อยเออ
ไม่เหนื่อยสนุก enjoy ครับเหมือนออกกำลังกาย
เดี๋ยวสองคนจะไปเริ่มต้นเดินใหม่อีกรอบนะ
ได้
เมื่อกี้เก็บภาพไม่ทันเมื่อกี้
อ๋อ
ยังไม่ทัน
รีบไม่ทัน
เดี๋ยวผมวิ่งกลับมาด้วย
เออทำ
อ๋อ
ได้
ด้วยนะ
เดี๋ยวผมอยู่รอดูกับพี่ดีกว่า
ทำได้
เอออยู่นี่แหละ
เออ
เอออ่ะให้
ครับ
สองคนจะเป็นไงบ้างลูกงานตอนนี้
เชิญ
ครับก็ตอนนี้เพิ่งประกาศในวันสนั่นจอไปครับว่าเรากำลังจะมีผลงานซีรีส์ในปีหน้านะครับผมแล้วก็ ประกาศในปีนี้ไปแล้วว่าปีหน้าเราก็จะมีภาพยนตร์ด้วยครับ
ใช่ครับ
แล้วก็คอนเทนต์ออนไลน์ตลอดทั้งปีเลยครับ
เออก็คือปีหน้าได้เห็นหน้าเราเต็มๆสองคนเลย
ใช่ได้เห็นหน้าพวกเราสองคนเต็มๆตลอดทั้งปีแน่นอนครับ
เอออย่างโปรเจกต์เพลงล่ะครับลูกเพลงจะทำกันอยู่ไหม
เรามีซีรีส์แล้วเนาะยังไงเพลง
แน่นอนครับเพลงน่าจะยังไม่ทิ้งแน่นอนครับยังไงก็ต้องทำเพลงควบคู่ไปด้วยกับการทำซีรีส์แล้วก็ภาพยนตร์
อืม ครับผม
ออฟโรดล่ะคะมีเพลงไหมครับเพลง
ก็เหมือนกันเลยครับเพราะว่าเราทำโปรเจกต์ด้วยกันแต่ว่าเพลงที่ปล่อยเป็น first solo single ของพวกเราก็สามารถไปฟังกันได้อย่างเช่นพี่ต้าห์อู๋ก็เป็นเพลงเป็นไรไหมนะครับผมส่วนเพลงของผมเองก็คือเพลงง่ายๆนะครับไปฟังกันได้ใน YouTube วัน31นะครับ
ว่าจะลองแก้กันเป็นได้ไหมเล่นเอาเป็นไรไหมนี่คือไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ
เอาไว้ถามตัวเองครับว่าเราเป็นอะไรไหม
เอาไว้ถาม จริง
เออเออ
ครับ
อาชีวิตตอนนี้เป็นยังไงคะงานโฟกัส
ชีวิต
งานยังไงบ้าง
โฟกัสงานเราก็ค่อนข้างทำงานด้วยกันทุกวันนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้จะเป็นโฟกัสในเรื่องของการไป fan meet ในต่างประเทศล่าสุดเราก็เพิ่งไปมาเก๊ามารู้สึกว่าเราเหมือนเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งรู้สึกว่ามีการตอบรับจากแฟนๆชาวต่างชาติเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็มีคนไทยที่ตามไปถึงที่นู่นด้วยแล้วก็รู้สึกว่าแบบการตอบรับเนี่ยอบอุ่นมากๆเลยครับ
มีแฟนคลับต่างประเทศไหมตอนนี้
ครับมีครับ
มีครับมีไม่เยอะแต่ว่ามันเป็นเหมือนแบบว่าเราเริ
เริ่ม่ต้นใช
มเห็นแล้วเริ่มต้นแล้วเริ่ม่เห็นแล้วว่าแบบมีแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับชาวจีนมีแฟนคลับชาวแบบมีละตินมีบราซิล
อ่า อืม
มีเมียนมามีเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยครับมีลาวเราก็
ใช่ฟิลิปปินส์
รู้สึกว่าหูเรา มีคนรู้จักอ่ะเอาเป็นว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นก็หวังครับหวังว่าในที่เรามีแฟนคลับถึงแม้ว่าจะไม่เยอะมากเลยครับปีหน้าเราก็คงจะทำแบบว่าเสิร์ฟแฟนคลับเผื่อเขามีความสุขแล้วมันจะมีเยอะขึ้นเลย
ใช่ครับใช่ ครับ อ่าใช่ครับ
ด้วยการไปเรียนภาษาเลย50ภาษา
นี่เขา
world tour
เฮ้ย
พูดได้อยู่แล้วภาษาจีน
นี่ อะอย่างเช่น
อย่างเช่น
อย่างเช่นสีเหลือง
นั่น สีเหลือง
Yellow
เออ
แต่ผมพูดได้จริงๆมีใจอยากจะแบบว่าเรียนแบบว่าฝั่งละตินสเปนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ญี่ปุ่นด้วยแต่ว่า
ได้อยู่แล้ว
Hola เหรอ
ไม่มีเวลาว่างครับ
เออ
เออแต่
แต่ไม่เป็นไรเขาเป็นนักร้องเขาสามารถแบบพูดได้หลายภาษาอยู่แล้วแล้วก็เขาสามารถร้องเพลงได้หลายภาษาด้วย
เราคือไม่มีอะไรเลยเหรอเราให้เขาหมดเลยเหรอ
ไม่เราก็พยายามเราก็ถูๆไถๆไป
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าเราก็ค่อยๆเรียนรู้เติบโตไปเรื่อยๆครับ
อ่ะออฟโรดพี่ถามหน่อยช่วงเวลาที่ผ่านมาเราให้กำลังใจพี่ชายคนนี้ยังไงบ้าง
ให้กำลังใจไงบ้าง
กับเรื่องราวที่เขาเพิ่งเจอมา
อ่า ก็จริงๆเขาก็ผ่านเรื่องหนักๆมาหลายเรื่องครับกำลังใจก็คือการอยู่ข้างๆแล้วก็คอยแบบพูดว่าไม่เป็นไรนะแบบคอยทักไปในแชทนะบอกว่าวันนี้งานเป็นยังไงบ้างถามความราบรื่นว่าแบบเหนื่อยไหมพักผ่อนเยอะๆนะเราก็จะพิมพ์อาศัยการพิมพ์ไปเพราะเรารู้ว่าเขาไม่ค่อยว่างอยู่แล้วครับก็จะให้กำลังใจแบบนี้
โอ้ตอนนี้สภาพจิตใจเราเป็นยังไงดีขึ้นมาบ้างยัง
คือจริงๆช่วงนี้แบบทุกคนอาจจะคิดว่าแบบว่าผมแบบอาจจะสภาพจิตใจย่ำแย่แต่ว่าในเรื่องทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับผมอย่างที่บอกว่าผมเป็นคนที่พอเจอปัญหาแล้วมันต้องไปต่อ
อืม ครับ
มันแน่นอนอยู่แล้วผมเสียคุณพ่อไปเนาะอย่างที่ทุกคนทราบกันมันเสียใจอยู่แล้วแหละแต่ว่าผมยังมีครอบครัวมีแม่
อืม อืม
มีพี่สาวมีหลานมีพี่ชายแล้วเรารู้สึกว่ามันเหลือเราคนเดียวเลยที่ต้องเข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะมีบางเวลาที่เศร้าแล้วก็คิดถึงบ้างแต่ว่าทุกช่วงเวลาครับที่ได้ผ่านมาที่ได้โตมากับคุณพ่อเรารู้สึกว่าเราได้ให้ความรักไม่ได้เสียดายแล้ว เพราะว่ามัน
อืม
ทุกวินาทีอะครับเราบอกรักป๊าขนาดรูปสุดท้ายที่อยู่ในแชทก็ยังเป็นรูปที่ส่งโอริฮาให้ป๊า
อืม
เออ
มันเลยจากกันไปด้วยความรัก
อืม
ผมเลยคิดถึงแหละแต่ว่าไม่ได้อะไรอาวรณ์แล้วในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ยก็ใช้ชีวิตของเราต่อไปให้ดี
แต่ก่อนหน้านี้เหมือนจะวางแผนว่าเรื่องการเกษียณของพ่อพอสมควรที่จะต้องตั้งใจดูแลพ่ออะไรอย่างเงี้ยดูอยู่ว่า
หลายคนแบบก็
ปุ๊บปับไปเหมือนกัน
ครับมันป๊าก็ทำงานมา50 ปีอะพี่มันเขาก็คงเหนื่อยแล้วก็จริงๆวางแผนเอาไว้แหละมันเป็นแผนของเราซึ่งมันเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันช้าไปหรือเร็วไปก็อยากให้ป๊าได้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าชิงไปพักผ่อนก่อนซะแล้ว
ครับ
<laughs> ก็มันก็แอบเสียดายตรงนี้มันก็เป็นมุมที่เราเสียดายเพราะว่าเราอยากทำให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
หลายคนก็เป็นห่วงเรื่องสภาพจิตใจของต้าห์อู๋เนาะเพราะช่วงที่มันเกิดเหตุหลายคนก็ตกใจไปกับเราด้วยอะไรอยากฝากบอกแฟนคลับไหม
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมานะครับก็ครอบครัวของพวกเราตอนนี้เข้มแข็งขึ้นมากๆนะครับก็อยากจะบอกทุกคนว่าชีวิตตอนวันนี้พรุ่งนี้ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะกับคนที่เรารักอ่ะถ้าเราได้บอกรักผมเป็นเครื่องหนึ่งที่พิสูจน์แล้วว่าถ้าเราใช้ชีวิตกับความรักกับครอบครัวมากพอสิ่งสุดท้ายมันจะจำได้ความทรงจำดีๆกับความสุขมันจะเหลือไว้แต่ความคิดถึงแล้วมันจะไม่เสียใจกับช่วงเวลาที่มันผ่านมาแล้วมันหมด
ครับ อืม
วันนี้เข้มแข็งแล้วเนาะ
เพราะว่าในสิ่งที่ต้าห์อู๋เขียนว่าพ่อเราเป็นต้นแบบในการที่เราเป็นศิลปินนี้เรารู้สึกยังไงบ้างเพราะหลายคนอ่านเรื่องของเราที่เราเขียนในทวิตเตอร์มันรู้สึกว่าอ้าวพ่อเราเคยอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจครับผมดีใจมากที่ได้เห็นซองเอกสารจากกรมศิลปวัฒนธรรมที่ส่งมาให้ป๊าผมเนี่ยเป็นศิลปินแห่งชาติด้านสาขาศิลปะพื้นบ้าน
อ้าวจริงเหรอ
ใช่ครับของปี66ดีใจเพราะว่าพอได้ฟังเรื่องราวอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยป๊าเป็นคนที่เก่งมากซึ่งไม่สงสัยเลยว่าแบบ ทำไมเราถึงชอบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าป๊าเองก็ทั้งเล่นดนตรีจีนเป็นทุกอย่างร้องงิ้วได้รู้เรื่องงิ้วแบบลึกมากอะไรอย่างเงี้ย เราค่อนข้างดีใจและภูมิใจมากมันยิ่งภูมิใจสุดๆเลยอะไร
อ่ะอันนี้เขาส่งมาตอนที่ป้ายังอยู่หรือป้าเสียแล้ว
ตอนพ่อยังอยู่
ส่งมาตอนที่ป๊ายังอยู่ครับแต่ว่าป๊าก็ไม่ได้ส่งเอกสารเพราะว่าป๊าเนี่ยจะทำงานอยู่ที่มาเลอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ไม่ได้
แล้วป้ารู้ไหมครับว่าป้าได้ตรงนี้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าป๊ารู้ไหมและแอบไม่บอกหรือไปเซอร์ไพรส์ผมหรือเปล่า
อ้าวเหรอ
เออเขาแบบเขาเหมือนผมแหละเขาจะแบบตลกเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอความเป็นลูกเรารู้อย่างนี้ว่าป๊าเราแบบ
เป็นศิลปินแห่งชาติ
เออเรามันปลื้มต่ำหรือตื้นตันยังไง
ภูมิใจครับ ภูมิใจแล้วก็คิดว่าสักวันหนึ่งคงจะต้อง เป็นคนที่เก่งให้ได้เท่าเขาจริงๆครับ ในเรื่องของที่เราชอบเพราะป๊าก็รักและอยู่กับมันจนเขาเป็นตัวจริงในด้านนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เขาเป็นต้นแบบเหมือนกันที่จะทำให้เราอยากจะทำอะไรแบบนั้นให้ได้
ขอบคุณครับ
ครับ
Welcome to Star Society.